ขับได้ไกล 540 กิโลเมตร ในราคาไม่ถึงล้าน MG4 รุ่น V สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับป๊อกครับ MG ABLE ปทุมธานี เราอยู่กับเจ้าตัวนี้ครับ MG4 รุ่น V ในราคา 889,900 บาท รุ่นนี้เป็นรุ่น Long Range รุ่นเดียวของ MG4 ให้กำลังแบตเตอรี่สูงสุด 64 กิโลวัตต์ วิ่งได้ไกล 540 กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟ 1 ครั้ง 100%ครับ คันนี้เป็นมอเตอร์เดี่ยวขับหลัง ให้กำลัง 170 แรงม้า 250 นิวตันเมตร มาพร้อมกับออปชันที่เหนือกว่าตัว Standard Range นั่นคือล้ออัลลอย 18 นิ้ว ลายเดียวกันกับรุ่น X Power เบาะภายในตกแต่งด้วยหนังทั้งชุด ซึ่งแตกต่างจากตัว Standard Range ที่เป็นเบาะผ้าผสมกับตัวหนัง ออกรถ MG4 รุ่น V วันนี้กับดอกเบี้ยสุดพิเศษ 1.88 นาน 48 เดือน พร้อมประกันภัยชั้นหนึ่ง ลูกค้าท่านใดสนใจทดลองขับ ติดต่อป๊อกได้ครับที่เบอร์ 062-084-9633 MG ABLE ปทุมธานี